สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดผู้ติดตามหน้าโปรไฟล์ Facebook นะคะสำหรับใครที่อยากเป็นครีเอเตอร์มือใหม่เนาะสามารถใช้วิธีนี้นะคะ ไปเพิ่มยอดกันได้เลยนะ จะทำยังไงนะเรามาดูกันเลยนะคะ เว็บไซต์ที่เราใช้นะคะก็คือ เอส พี อี เอส เอ็ม เอ็ม นั่นเอง วิธีการเข้าสู่เว็บไซต์ก็เพียงแค่คลิกลิงก์ด้านล่างโพสต์ได้เลยเราแปะลิงก์ไว้ให้แล้วเนาะเมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ก็ให้ทุกคนมาสมัครสมาชิกกันก่อนได้เลยนะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ให้กรอกข้อมูลทุกอย่างตามนี้ได้เลยนะคะ ชื่อผู้ใช้อีเมล รหัสผ่าน แล้วก็พิมพ์คำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะ เสร็จแล้วก็สมัครใช้งานกันได้เลยนะคะ และถ้าใครที่มีบัญชี Google อยู่แล้วก็ให้ลงชื่อเข้าใช้งานผ่านบัญชี Google กันได้เลยนะคะ และเนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยดีกว่าเนาะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ทุกคนก็จะอยู่ที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่แบบนี้เลย ก็จะมีทั้งหมดหมวดและบริการให้เลือกกันตรงนี้เลยนะคะ แล้ววันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดผู้ติดตามหน้าโปรไฟล์ Facebook นะคะ ก็เลือกที่ Facebook ได้เลย เสร็จแล้วเลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการหาเพิ่มยอดผู้ติดตามหน้าโปรไฟล์กันได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็เลือกบริการต่อกันได้เลย และเมื่อเลือกครบทุกอย่างแล้วนะคะ ก็ให้ทุกคนกลับไป Copy ลิงก์หน้าโปรไฟล์ Facebook ที่เราต้องการเพิ่มได้เลยนะคะ อ่ะ เสร็จแล้วก็ให้นำลิงก์มาวางและใส่จำนวนที่เราต้องการกันได้เลยนะ เวลาเฉลี่ยของเรานะคะอยู่ที่นี่เลย เก้านาที ยี่สิบเก้า นาทีนะคะ ค่าใช้จ่ายแค่ แปด บาทเองจากนั้นให้กดส่งกันได้เลยนะคะ เมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นเป็นแท็บสีเขียวมาให้แบบนี้เลยนะ สำหรับท่านใดที่อยากซื้อบริการอื่นเพิ่มเติมเลือกหมวดหมู่และบริการต่อกันได้เลยนะคะ ต่อมานะคะในส่วนของการเติมเงิน ช่องทางการเติมเงินก็มีให้ได้แค่สองช่องทาง ช่องทางแรกคือการสแกน คิว อาร์ Code ช่องทางที่สองนะคะ True Money Wallet เนาะ สะดวกช่องทางไหนใช้ช่องทางนั้นในการเติมเงินเข้าสู่เว็บไซต์กันได้เลยนะคะ ต่อมานะคะในส่วนของบริการก็มีให้เลือกมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นของ Facebook YouTube TikTok ไอ จี หรือแพลตฟอร์มอื่นๆก็มีให้ด้วยเนาะ ตรงนี้จะรวบรวมทั้งเรทราคาคำสั่งซื้อขั้นต่ำสูงสุด และก็คำอธิบายเพิ่มเติมไว้ให้ ในส่วนของประวัติการสั่งซื้อนะคะสำหรับใครที่อยากเช็คออเดอร์ของตนเองก็เข้ามาเช็คผ่านช่องทางนี้ได้เลยนะ มีทั้งรหัสบัญชีลิงก์ค่าใช้จ่ายเริ่มนับปริมาณคงเหลือบริการแล้วก็สถานะออเดอร์แจ้งให้ตรงนี้เลย ในส่วนของตัวช่วยเหลือนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องออเดอร์ล่าช้าการชำระเงินหรือปัญหาเรื่องอื่นๆเนาะสามารถที่จะเข้ามาแจ้งผ่านช่องทางนี้ได้เลยนะคะ ก็จะมีแอดมินคอยตอบกลับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และช่องทางสุดท้ายของเรานะคะ การแนะนำเพื่อนนั่นเองเพียงแค่คัดลอกลิงก์ตรงนี้นะคะ แล้วส่งให้เพื่อนเราค่ะเพื่อนได้มีการลงทะเบียนได้มีการเติมเงินเข้ามาใช้บริการ ก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะคะจากขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทนั่นเองเนาะ อ่ะและทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือหน้าตาของเว็บไซต์นะคะ เอส พี อี เอส เอ็ม เอ็ม ลองเข้ามาใช้งานลองเข้ามาศึกษาดูกันได้เลยนะคะ เอาละค่ะ เราจะพาทุกคนกลับไปดูว่าตอนนี้ยอดของเราเป็นอย่างไรบ้างนะ ตอนนี้นะคะยอดผู้ติดตามของเราอยู่ที่นี่เลยค่ะ เก้าร้อยเจ็ด คนเอง จากนั้นให้กด รีได้เลยนะคะ อ่ะยอดของเรายังไม่ขึ้นเนาะงั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะขออนุญาตตัดไปตอนที่ยอดของเราได้มีการขยับขึ้นมามากกว่านี้ก่อนเนาะ และตอนนี้นะคะ ยอดของเราก็ขยับขึ้นมาเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ด คนเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถือว่าคำสั่งซื้อของเราสำเร็จแล้วเนาะสำหรับใครนะคะ ที่สนใจบริการดีๆแบบนี้นะคะ ก็เพียงแค่คลิกลิงก์ด้านล่างโพสต์นะคะ แล้วเข้ามาใช้บริการตามกันได้เลย และสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ